มี dealer มารับเพียบเลยนะฮะ นี่ก็คือเฮียต้อยนะฮะ เจ้าของเลยนะ
มือสมัคร
<laughs> กำลังประกอบอะไรอยู่เลยนะครับเนี่ย
รีบ
โห
จะรีบพอดีวันนี้ลูกค้า
ฮะ
ลูกค้าจะเข้ามาเยอะ
ฮะ
ต้องเตรียมใส่ไว้ก่อน ก็ต้องเตรียมไว้ก่อนฮะเดี๋ยวค่อยๆประกอบไปวันนี้ลูกค้าจะเข้านัดไว้เยอะนะนัดไว้
ฮะเป็น ตู้ rack ใช่ไหมฮะเนี่ย
ตู้แหลก
โอ้โหนี่เฮีย
วันนี้ลูกค้านัดไว้รู้สึกจะ20 กว่าเจ้า
โอ้โห นี่มา
วันจันทร์
คือเฮียต้อยเนี่ยเจ้าของเนี่ยมาที่นี่แต่เช้าเลยนะฮะลุยเองเลย
ทำเอง
นะฮะ
อย่างตู้แหลกนี่ก็ประกอบเองอะไรเองใส่แหลกเองแล้วแต่ลูกค้าจะเลือก
นะฮะ ว่าเครื่องเสียงเนี่ยดูเองกับมือเลยนะฮะ ก็คือเช็ค
ทำเองฮะก็เช็ค
เองหมดเลย
ฮัลโหล1 2 3เช็ค1 2 3 4
เริ่มโตเป็นสาว ใครใคร จะลิ้มลอง
อย่างเงี้ยมก.ต้องพิมพ์ไว้ที่กล่อง
ฮะ
ที่เครื่อง
ฮะ
ทุกตัวต้องไปขอมก.ลองเองอะไรเองหมดนะ
30 ปีแล้วนะฮะ
เราทำมาตั้งแต่อายุ20
เท่าไหร่
กว่าตอนปีนี้65แล้วอะ
โอ้โห โอ้โห40 กว่าปีนะฮะ
แรก
45 ปี
แรกๆก็ที่เคย สมัยตอนสมัยแรกๆสมัยนั้นอายุ30เป็น
ฮะ
ธานินเขามาจ้างทำเขามาจ้างประกอบ
อ่า ครับผม
เป็นตัว ประกอบ AM FM วิทยุคาสเซ็ตขยายอะไรพวกนี้
อืม
ถึงตู้ลำโพงเพิ่งจะมาทำเมื่อหลังๆ20 กว่าปีนี่เอง
ฮะ
ตู้เฉพาะตู้นะทีแรกก็ทำพวกขยายก่อนทำวิทยุคาสเซ็ตอะไรพวกนี้
ฮะ อืม ก็มีประสบการณ์ตั้งแต่อยู่ธานินเลย
ทีวี ไม่เขามาจ้างทำ
เขาเอาเข้ามาจ้างเราทำ
แล้วก็ติดแบรนด์ให้เขาตอนหลังธานินเขาเลิก
อ๋อ ติดแบรนด์ตอนหลัง
หลายหลายยี่ห้อนะ
ฮะ
หลายหลายยี่ห้อที่เขา มาให้ทำติดยี่ห้อสมัยนู้นละนานมากแล้วต้อง 20 กว่าปี
ก็คือ ฮะตรงนี้เป็นโรงงานทำให้เลยครบวงจรเลยตั้งแต่ชิปตั้งแต่ทุกอย่างเครื่องเสียง
ทำให้ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ข้างบนก็เสียบปริ้นเองอะไรเองก็
นะฮะ ลำโพง อืม
ทำเองฮะส่วนใหญ่จะทำเอง
ครับผม
ทำเองดูแลเอง
ครับนี่นะฮะ
ทำมานานแล้วทำมัน ทำอย่างข้างหลังก็ตัดไม้ที่เคยใส่
มีเครื่องตัดไม้
ตัดไม้ประกอบตู้
พ่นสีแล้วก็ไปตากเอง
พ่นสี ต้องแบ่งเป็นล็อกๆฮะ
ฮะ
อย่างข้างไหลนี่ข้างหลังนี่ก็รู้สึกจะประมาณ3 ไร่
อืม
ก็ที่ทำข้างหลังโรงงาน
ฮะ ฮะแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะฮะเนี่ยตอนนี้มีเด็กๆกำลังแพ็คของเลยช่วงนี้ลูกค้า
นอกบ้านโรงงาน ใช่แพ็คของเพราะว่า ตอน เย็นๆเนี่ยประมาณสักทุ่มหนึ่งอ่ะ
ฮะ
จะมีรถหกล้อเข้ามาทุกวันนะ
ฮะ
บริษัทเอกชนขนส่ง
ฮะ
สองคัน สองคันบางทีก็ไปไม่หมดนะ ก็ทุกวันช่วงนี้ทุกวันเลยหกล้อก็มาขนก็เตรียมไว้
ฮะ
ตอนเย็นเด็กก็รีบแพ็คส่วนใหญ่ก็ส่งทางปีนังก็เยอะนะแต่ว่าส่งไปที่หาดใหญ่
ฮะ อืมส่งไปที่
โรงแรม เขา
แล้วไปพักไว้
ข้ามมารับเอง
อืม
เขาจะข้ามพวกแต่ถ้า
โหส่งต่างประเทศด้วย
ก็ทางโรงแรมเขาจะเอาเป็นชุดพวกชุดโรงแรมอย่างนี้
ฮะ อืม
โรงแรมเขาจะเอาเป็นพวกตู้แขวนมั่ง
อ๋องี้นะฮะ
แล้วก็ ชุด เสียง เสียงกลางพวกเนี้ย
โอ้นี่นะฮะ
ไอ้เนี่ยมัน
ไปติดตั้งที่โรงแรมด้วยอะไรด้วยเยอะไปหมด
ประกอบให้เขา ตามห้องอ่ะตามห้องคาราโอเกะพวกเนี้ย
ฮะ อือหือนี่นะฮะ
โรงแรมเขาจะใช้ชุดพวกเนี้ย แล้วอย่างพวกคอนเสิร์ตเขาจะให้ใส่ rack ไว้อย่างเงี้ยอย่างนี้ของวัด
นี่นะฮะ
ตัวนี้ก็จะเป็นของหลวงพ่อเขาสั่งไว้
ฮะ
เขาสั่งไว้เดี๋ยววันเขาจ่ายตังค์ไว้หมดแล้วพวกนี้แหละพวกนี้หลวงพ่อเขาสั่งไว้หมด
ก็ เดี๋ยวก็ไปจัดส่งใช่ไหมฮะงานวงงานวัดมาเอาที่นี่ได้เลยนะฮะ
ใช่ ส่วนใหญ่หลวงพ่อจะเข้ามาเยอะ
แล้วรับที่นี่เนี่ยได้ราคาจากโรงงานเลย
ก็ราคาเหมือนเหมือนกันนะเพราะว่า
นะฮะ
เออมัน ราคาก็ใครมารับก็เหมือนเหมือนกันแหละราคามัน
อ่าเหมือนกัน ฮะ
โรงงานมันก็
ก็คือของเฮียเป็นโรงงานผลิตปุ๊บก็
ถ้าราคาเท่านี้ก็คือเท่านี้บางทีเราลดมากก็ไม่ได้เพราะมันเดี๋ยวมันจะไม่มีกำไรอะไรเพราะค่าใช้จ่ายมันก็เยอะ
มาเท่านี้เลย ฮะ ใช่ฮะ ครับผมมีค่าขนส่งอะไรอย่างนี้เนาะ
ลดมากก็ไม่ได้ แล้วก็มี ประกันให้ลูกค้า 1 ปี
มีประกัน ฮะ
รับประกัน1 ปีทุกอย่างเลยนะ
ฮะ
ก็จะทุกอย่างจะรับประกัน1 ปีหมด ยกเว้น power ไปบางตัวตัวออกใหม่ๆจะรับประกันให้ลูกค้า2 ปีไปบางตัวแล้วก็ก็จะบอก
2 ปีเลย โอ้
ไม่บางตัวฮะบางตัวจะรับประกัน
บางตัวเฉพาะบางตัวนะฮะ
แล้วก็ดอกจะไม่รับประกัน
ฮะ
แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยทุกตัวเนี่ยมันต้องมีมกอย่าง ต้องมีมกของบริษัทนากาชินะ
ฮะ
อย่างเงี้ยมกต้องพิมพ์ไว้
อือหือ คือได้มาตรฐานนะฮะจากมกทุกตัวเลยนะฮะ
เห็นว่า อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมกต้องพิมพ์ไว้ที่กล่อง
ฮะ
ที่เครื่อง ที่เครื่องก็ต้องพิมพ์ไว้ต้องปิดสติ๊กเกอร์ไว้ปิดไว้หมดเลยฮะต้อง
อ่านี่นะฮะอ๋อนี่นะฮะ ฮะ
ทุกตัวต้องไปขอมก
อืมคือเชื่อได้ว่าแน่นอนนะฮะ
มันต้องไปขอม
ถูกต้องแน่นอน
แล้วก็ อย่าง power อย่าง power เนี่ย อันนี้รหัสมอกนะ
ฮะ
power ก็ต้องติดสติ๊กเกอร์ไว้ ที่อยู่
ติดต่อใช่ไหมฮะเบอร์โทรศัพท์นี่นะฮะ
ใช่เดี๋ยวตอนนี้เขามาตรวจฮะ
ฮะ
ติดต่อ add ไลน์มีที่อยู่มีเป็นหลักเป็นแหล่ง เพราะช่วงนี้เขาทำออนไลน์ ทำออนไลน์กันเยอะ
ฮะ
แต่ก็ ของบริษัทนากาชิของเฮียต้อยนะก็จะต้องมี ต้องติดไว้ทุกตัวเลย
ฮะทุกตัวเลยนะมีสติกเกอร์ติดทุกตัวรับประกันได้
ต้องทุกตัวฮะทุกตัวมีสติ๊กเกอร์ติดทุกตัว
นี่นะฮะ
แล้วก็
อืม
ทุกตัวต้องไปขอมอกฮะถึงได้มาขายได้
ฮะ นี่ฮะ
กล่องเกินก็ต้องติดหมด
โอ้โหนี่นะนี่นะโอ้โหแบบนี้ชุดใหญ่ๆเลยนะฮะ8 คูณ 8
นะไอ้นี่มัน เป็นไอ้นี่มันเป็นชุด
เยอะไปหมดเลยนะฮะ
ตัวนี้เป็นตู้แขวน
ฮะ
ตู้แขวนนี่ก็ราคาก็จะสูงหน่อยตัวนี้10,000 กว่าบาท
อ๋อ
บาทต่อใบนะเพราะว่า
ต่อใบ
ถ้าตู้แขวนที่ต้อยจะทำดีเลย ใส่ดอกโครงหล่อข้างในนะ
ฮะ
แล้วก็ แหลมนี่เป็น driver ทุกอย่างเคยรู้สึกจะเคยถ่ายให้ลูกค้าดูว่า
ฮะ
ข้างในเป็นอะไรต้อง ส่วนใหญ่เฮียต้อยจะบอกหมด ว่าใส่อะไรลงไปทำอะไรลงไป จะบอกลูกค้าหมดเลยให้บอกหมดไม่เก็บไว้
อืม ไม่กักเลย
ไม่ต้องไปก้องไปกักต้องมีอะไรต้องบอกลูกค้าให้หมดนะ
นะฮะ ฮะ เนาะว่าใส่อะไรไปบ้างนะฮะ
ใส่อะไรบ้างถึงราคาถึงได้สูงมาอย่างนี้เพราะตู้แฝงนี่มันเป็นงานเวทีงานอะไรพวกนี้ก็ต้องเสียงต้องดีก็ทำก็ทำดีไปเลย
นี่ฮะ ฮะ เป็นเวทีคอนเสิร์ตเลยนะฮะแขวนขนาดนี้
อย่างรองลงมาก็จะเป็นตู้พวกตู้โรงแรมอย่างเงี้ย
นี่อันนี้นะฮะ
ไอ้พวกนี้จะเป็นตู้โรงแรมและ ตู้ที่ทำส่งโรงแรมข้างในยังมี network ตัวนี้รุ่นนี้มัน15ไอ้เรื่องเสียงนี่ก็เป็นพับเลยนะ
อืม ฮะ
เรื่องเสียงเนี่ยเรื่องเสียงก็ เฮียต้อยก็จะรับประกันให้ลูกค้าเลย เรื่องเสียงกลางตัวนี้นะเสียงกลางที่เขา
ฮะ
ที่เรียกตู้โรงแรม คือที่เรียกตู้โรงแรมหมายถึงว่าสมัยก่อนที่ทำส่งโรงแรมใหม่ๆเด็กในออฟฟิศอ่ะเสมียนอ่ะเขาเปิดบินเป็นตู้โรงแรมก็เลยติดปากมาเป็นตู้โรงแรมจริงๆมันเป็นรุ่นมันเป็นชื่อเขามี
เป็นตู้โรงแรม ฮะ
เป็น PSRS อะไรพวกเนี้ยแต่ว่าที่เด็กเขาติดปากเป็นตู้โรงแรมเพราะก็ในบิลว่าทำส่งโรงแรม
อ๋อ ฮะ เป็นตู้โรงแรมนะฮะส่งโรงแรม
ก็เป็นก็มาจากอย่างนี้ มาจากนี้
นี่ฮะ อันนี้แบบขาตั้งก็มีนะฮะมีครบ
อย่างมาหน้าร้านลูกค้า มาที่หน้าร้านตอนเนี้ย
ฮะ
ลูกค้ามาได้เลยนะเปิดทุกวันเลยนะถึงปี อย่างวันอาทิตย์สมัยก่อน วันอาทิตย์แต่ก่อนเนี่ยก็เฉพาะวันอาทิตย์เนี่ยเปิดช่วงเที่ยงถึง2 ทุ่มเดี๋ยวนี้วันอาทิตย์ก็เปิดเช้าเลยนะ
โอ้โหเปิดทั้งวันเลย
เปิดทั้งวันเลยฮะถึงปีใหม่นะยันยาวเลยเพราะว่าวันอาทิตย์เด็กจะให้เด็กเข้ามาทำงานจ่ายเขาสองแรง
ถึงปีใหม่เนาะ ฮะ
ถึงยันปีใหม่เลยขนาดนี้ยังไม่ค่อยทันเลย
อืม ฮะโอ้โห
ยัง ยังไม่ทันเพราะว่าออเดอร์มันเข้ามาแบบ เกินคาดที่เรา
ฮะ
ก็เตรียมไว้แล้วอ่ะเตรียมให้ลูกค้าแล้วอะช่วงนี้ลูกค้าก็จองกันเยอะกลัวไม่ได้ของ
ฮะ ตรง ตรงนี้ต้องเร่งผลิตเลยนะฮะ
ถ้าจองกลัวจะกลับบ้านบ้างอะไรบ้างไม่ได้ของ
อ๋อเนี่ยฮะ
จองกันเยอะแต่ลูกค้า
มัน
จองก็ได้ของแน่นอนนะอย่างเข้ามาก็เจอเฮียต้อยทุกวันนะเฮียต้อยไม่ได้ไปไหน
ฮะ ต้อยอยู่ทุกวันเลย
ก็อยู่แต่เช้าอย่างเงี้ย
นะฮะมาซื้อได้ ฮะเนี่ยมาแต่เช้าเลยนะฮะ
7 โมงก็มาเปิดโรงงานแล้ว2 ทุ่ม3 ทุ่มก็กลับ3 ทุ่มบางทีก็ 4 ทุ่มบางทีก็ดูเขาขึ้นของบ้างอะไรนะต้องดูทุกอย่างนะดู
อืม ฮะ
ก็ดูทุกอย่าง